สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันจันทร์ พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งเงิน บ้านดอนท้อยพี่น้อง อำเภออากาศจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพามาสอบถามราคางัวนั่นพี่น้อง งัวนี่รถหลายพี่น้องงัวนี่รถหลาย งัวก็น่าจะหลายอยู่พี่น้องมาพี่น้องมาครับไปบนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อก็ใช่พี่น้อง เลือดร้อย แม่ลูก
โอ้ยนี่ให้เยอะ
ขึ้นห้องเท่าไหร่ล่ะ
สิบสี่ห้าร้อยว่าซั่น
หมื่นสี่พัน
ตามองตาใครได้เพิ่น
ห้าร้อยพี่น้อง ราคาห้อง งัวนี่งัวหลายอยู่พี่น้องงัวนี่รู้สึกว่างัว หนาตาอยู่พี่น้อง เลี้ยงก็หลายอยู่พี่น้อง งัวเลี้ยงงัว เนื้อ เวียดนามเอาละพี่น้อง งัวเลี้ยงล้วนๆเลย เวียดนามเพิ่นเนี่ยนะเวียดนามเพิ่นเอาเรียบร้อยแล้ว เป็นสัตว์แล้วบ่ติ
เออ
แต่ว่าเป็นเป็นแม่สาว
แม่สาวหัวก็ขึ้นนะครับวัดวัดเอา
โอ้แต่ว่ายังบ่ได้สม
ยังมาสม
ไปสมเอาพอดีเนาะ
สมเอาพอดีไปเดี๋ยวมันพอดี
สูงเท่าไหร่แล้วนี่
ว่ามันสูงสมมาร้อยสี่สิบปุ่น
ร้อยสี่เนาะ
วัดเปียงบ่เสียเนอะ
เพิ่นว่าความสูงร้อยสี่พี่น้องเป็นหนังหนาดีเด้เนาะ
หนังหนาขาใหญ่
เนาะ
ใหญ่
แต่ว่าเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่สาว
ยังบ่ทันได้ได้ลูกจักเที่ย
อืมย่างเบิ่ง
นี่ละ เพิ่งสิขึ้นแล้วเพิ่นได้เขียวได้เหรอ
ฮะ
เขียวเพิ่นเขียวได้แล้ว
ไม่จักว่าได้เรื่องเก่า
บ่
บ่อันนี้บ่ได้บ่สารตั้ง
เนาะบ่ได้ถนัดบ่ได้พี่เบิ่งเขียวเพิ่นเนาะ
ว่าหัวก็ได้สองปีสองปีสี่เดือนนี่ละ
ว่าได้สองปีสี่เดือนเพิ่นว่าพี่น้องของใหญ่เลย มันใหญ่ตำนี้บ่มีเด้เนาะ
ฮะ
ตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีเบิ่งเลยครับแต่ว่ามีตำหนิ
เนาะ
ตัวเบิ่งเลย
เพิ่นว่าตำนี้บ่มีว่าซั่น
ไม่มวยมีหยัง
บ่มีตำนี้หยังพี่น้อง ราคาเปิดไปหลายปานใดล่ะ
ราคาเท่าสองหนึ่ง
โอ้สองหมื่นสองพันนี่เนาะราคา
สองหมื่นสองพัน
ราคาห้อง
ราคาห้อง
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองได้เพิ่นว่าราคานี่ราคานี่ส่งบ่ ส่งจักโลเหรอ
ว่าบ่เกินร้อยโลนะครับ
โอ้เพิ่นว่าส่งบ่เกินร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ส่งร้อยโลลงมานี่ ราคาสองพันสองร้อยโอ้ย สองหมื่นสองพันเนาะ
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันพี่น้อง เห็นว่าแม่สาว เพิ่นว่ามันยังบ่ทันได้สมได้เพียงแต่ขึ้น
ต้องรอด
นี่พี่น้อง
หาหมองงามรอด
เนาะ ตอนนี้บ่มีราคานี่ส่งในร้อยโลพี่น้องเขาห้อยไพ่เนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสามห้อยไพ่พี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็ โทรเข้ามาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไทยเลือดลอยของแท้เลย
อืม
ลูกตัวผู้ ลูกแรกบ่ฮะ
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่สองพี่น้อง แม่นี่ก็ร้อยเศร้ากว่าพี่น้องความทรงเพิ่น แต่ว่าสดดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นงวดไทยเท่าไดราคาเพิ่นพ่อใหญ่
หกพันห้า
สิบหก
ครับผม
หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้อง ราคาต่อรองได้เนาะ มามาจากตัวเหรอพ่อใหญ่ ตัวนี้ก็แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นครับ
ตัวนี้หลายในราคาเพิ่น
ตัวนี้สิบเจ็ดครับ
โอ้หมื่นเจ็ดพันนี่เนาะตัวนี้เนาะ ตัวละหมื่นหกห้าร้อยตัวนี้หมื่นเจ็ดพี่น้อง ยังให้สมไหมเนาะ เพิ่นว่าท้องว่างหมื่น เจ็ดเพิ่นว่าพี่น้อง ราคานี่ต่อรองเลยเนาะ ของพ่อยังเลยฮะ
เออแม่น
โอ้ตัวนั้นเนาะอีกตัวหนึ่งพี่น้องไม่อีกตัวนึงนี่ พี่แม่นางคือกันพี่น้องนี่
ห้าร้อยตัวนั้นลูกสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้อง แต่ว่าเป็นงัวสีจำปางัวสีจำปา หมื่นสี่พันห้าร้อยราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจละโทรสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ได้เนาะ
หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
หกเจ็ดสามห้า
หกเจ็ดสามห้าเนาะ
ครับ
ห้อยกระเสียมนี่เนาะ
ครับผม
ห้อยกระเสียมด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องสำหรับผู้ใดมักงัวไทยนี่ โทรมาสอบถามเอาพี่น้อง
เอ้ยสิบสี่ก็ขาย
เพิ่นว่างัวถือสิบสี่ก็สิขายให้เพิ่นว่าห้องสิบสาม งัวแม่ลูกอย่างดีตัวแม่บ่ลูกบ่เหรอ
แม่จ้ะ
ลูกแม่ เท่าใดราคาเพิ่น
เอาไปเปลี่ยนงวด
สิบสามค่ะ
สิบสามพี่น้องนี่
ที่พอมันต่อบ่
สิบสาม เพิ่นต่ออยู่อันแม่นี่แม่แม่นี่รีบัดนี่
สิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้แม่ลูก
ลูกเธอ
ลูกตัวผู้ ลูกจักตัวเหรอฮะ
งวดลูกแรกทำนี่เนาะ
สิบเจ็ดแต่ว่าตัวนี้ลูกเรียกเขามันยังสั่นอยู่เนาะ ตัวนี้สิบสามหาร้อยเนาะ
ลูกเล่ห้องว่ากินหญ้า
แม่
เจ้า
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแม่แต่ว่าตัวนี้เท่าไหร่ก็ตัวนี้
สิบเจ็ดห้าร้อยจ้ะ
สิบเจ็ดห้าร้อยลูกตัวผู้ตัวนี้พี่น้องเป็นงัวเล่ นี่พี่น้อง เป็นว่าสิบเจ็ดห้าร้อยลูกผู้ ราคาต่อรองได้
กระซ้างมันจะไปไว้
เนาะ ของห้อยต่อมนี่เนาะ
จ้า
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปดเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้องสองโคมนี่แหละ ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องโอ้แม่นี่ก็แม่เนาะสิบเอ็ดบ่นี่
ตัวนี้ก็แม่นะคะ ตัวนี้ก็สิบเอ็ดแปดร้อย สิบเอ็ดแปดร้อย
สิบเอ็ดกับแปดร้อยพี่น้องเพิ่นว่านี่
สองตัวนั้นก็ตัวละสิบสองค่ะ
อืมสิบเอ็ดแปดร้อยตัวไหน เฮี้ยงกันนี่บ่
นั่นนะตัวนี้ก็
โอ้ตัวกลางนั่นเนาะนั่นพี่น้องตัวเขาเหย้านั่น
จ้า
ตัวละหมื่นสองหมดติ
จ้า
นี่พี่น้อง ตัวละหมื่นสองนี่ก็หมื่นสองพี่น้อง หมื่นสองเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวพานลูกแล้วล่ะหมื่นสองพันตัวนี้ก็หมื่นสองพันพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้ห้อยต้อมผู้ใดสนใจก็โทรเบอร์นั่นแหละพี่น้อง โทรสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันสมสองเดือนแล้ว
โอ้เขาว่าสมแล้วเนาะ
เขา
เขาเว่าเขาว่าว่าสมเว้าเว้า
ตามเขาว่าผมว่าซื้อมา
เว้าตามเพิ่นเว้าพี่น้อง เพิ่นว่าสมสองเดือนแต่ว่ามันตึงดีเลยเนาะ
ครับ
อืมมันเคยได้ลูกจักตัวเหรอ
ว่าลูกแรกเลย
โอ้งัวแรกบ่นี่งัวแม่สาวท้องแรกบ่
ห้องที่สอง
โอ้ท้องสองเคยผ่านมาตัวนึงแล้ว
ผ่านลูกว่า
เคยผ่านลูกตัวนึงแล้วพี่น้อง สูงนี่ร้อยเท่าไหร่สามหอดบ่
ว่ายกว่าแล้วลอย
กว่าสามเนาะ เพิ่นว่าความสูงกว่าร้อยสามอยู่พี่น้อง
ห้าบวก
สามสิบห้าบวกอีก นี่พี่น้อง <laughs> ราคาเท่าไหร่ล่ะ
สิบสามห้าร้อย
โอ้หมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ราคานี่บ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่ง
บ่มีรถเนาะ
บ่มีรถ
บ่มีรถบ่ได้ส่งมามาเอาเองพี่น้องห้อยต้อยเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าศูนย์สามสาม
เก้าศูนย์สามสามเด้อพี่น้องเด้อ
แม่หนึ่งดี
โอ้เขาพี่กับแม่เนาะผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง นี่บ่แม่นี่บ่
แม่นี่แหละ
ราคาเดียวกันบ่
มือหนึ่งตัวนี้
โอ้ตัวนี้หมื่นหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าหมื่นหนึ่งว่าสนสมเราไปแล้วนี่
แม่แยกลูกยัง
โอ้แยกลูกออกเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่ามันเพิ่นแยกลูกออก ราคานี่ห้องหมื่นหนึ่งเนาะ ราคานี่สิต่อได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ส่งคือเก่า
บ่ได้ส่ง
บ่มีรถบ่ได้ส่งเด้พี่น้องมาเอาเอง
ลูกได้
เออรูปได้ใบได้เพิ่นว่าผู้ใดสนใจแหละโทรมาเบอร์เมื่อกี้แหละพี่น้องบอกเบอร์เลยเนาะ บอกเบอร์เบอร์ห้อยต้อยพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกกับแม่มาคือกันแท้
ครับ
ลูกกับแม่เนี่ยคือกันเนาะ ลูกแรกเด้เนาะ
ลูกแรก
เพิ่นว่าลูกแรก
มันขึ้นแต่เดี๋ยวนี้
โอ้เป็นสัตว์แล้วเพิ่นว่าขึ้นแล้วพี่น้องพร้อมผสมแล้ว ซื้อไปแล้วผสมเลยพี่น้อง แต่ว่ามันก็ส่งเลี้ยงลูกมันอยากจอยจะหน่อยเนาะ นี่พี่น้องแม่ลูก ลูกสองบ่ จอยจักหน่อยเพราะว่ามันเลี้ยงลูกมันเท่าไดล่ะราคามัน
สิบสามห้าร้อยครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง
มันหูอยู่
เนาะหูอยู่ดอกมัน
เข้าตลาด
ว่ามันบ่เคยเข้าสังคมเป็นสิล่ะ บ่เคยผ่านตลาด หมื่นสามพัน
ห้าร้อย
โอ้มีห้าร้อยติดไปน้ำเนาะ
งัวลูกแรกนะครับ
งัวลูกแรกพี่น้องราคานี่ส่งบ่นี่
ส่งลูกกันสวรรค์คนสกลนครลงมา
บางร้อยโลแล้วเนาะ เป็นว่าระยะทางร้อยโลลงมานี่ส่งเลยพี่น้องแม่ลูกหมื่นสามพันห้าร้อย ราคานี่ต่อรองได้พร้อมพี่น้องห้อยเพชรอากาศเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหนึ่งสี่หก
เจ็ดหนึ่งสี่หก
หนึ่งสามสี่ครับผม
หนึ่งสามสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรสอบถามเบิ่ง พี่น้องเพิ่นว่าราคานี่ต่อได้พี่น้องพร้อมส่ง ร้อยโลเลยล่ะพี่น้อง
เรียนร่อนขายแล้ว
อ้วนร้อยศพขายแล้วมันบอก
ขายแล้วครับฮะ
สายาอ้วนร้อยศพมันเป็นขาคนเด้อพี่น้องเด้อขาไก่
ตัวนี้แปดพัน ตัวนั้นเจ็ดพันครับ
ขาไก่ มือละร้อยโตเพิ่นว่าเลยสายาเพิ่นเลยว่าอ้วนร้อยศพเพิ่นขายแล้วเล่เมื่อกี้นี่
ตัวนี้งัวแม่ ขายแล้ว
อันนี้แม่อัน
ยังไงตัวไหนลุงเลือกเอาตัวนี้ห้องแปดพันตัวอะไรอยู่
โอ้ตัวขาวน่ะขายแล้วบ่
ขายเขาหาพันหาขายแล้วครับ
โอ้ยังตัวแม่น้องนี่แปดพัน
ยังตัวนี้แปดพันตัวนี้เจ็ดพัน
ตัวนั้นเจ็ดพันทั้งไฟแล้วบ้านนี่
เอาผมแล้วครับ
เอาของห้อยเพชร
ตัวแม่ลูกแล้วก็แม่นะ
โอ้แม่เพิ่นเนาะ
เออยังได้สิบหก
อันนี้อันนี้อันนี้เจ็ดป่ะที่นี่
อันนี้แปดพันอันนี้เจ็ดพันตัวนี้ขายแล้วอันนั้นแม่ลูกสิบหก
โอ้ โอ้ ตัวแม่ตัวแม่นี่แปดพันราคาห้อง
ห้องต่อได้อยู่
ต่อได้อีก บางร้านห้องเจ็ดพัน
ครับ
อืมอันแม่ลูกนี่เดี๋ยวบัดนี่
สิบหกครับสิบหก
โอ้สิบหกเอาแม่มันไม่ลูกอีกบ่นี่
โอ้ยแยกเอาครับ
เพิ่นว่าแม่มันมีลูกอีกเลยนี่ เนาะ เนี่ยเบิ่งน้ำเมือกมันแม่ มีแม่มีลูกหรือกายสามเดือนอยู่มันเมือกเหลืองแม่ น้ำเมือกออกสีเหลืองๆแม่
ต่ำละห้าหก
เนาะน้ำเมือกมันเหลืองเหรอ นี่พี่น้องเป็นแม่ลูก ลูกแรกมันบ่
ลูกแรก
โอ้ลูกแรกลูกสองในท้องนี่เนาะ นี่พี่น้องม่านแก่ละเด้พี่น้องเพิ่นว่าน้ำเมือกมันสีเหลืองเหรอประกันท้องเนาะ
ประกันท้อง
ประกันท้องลูกประกันบ่ล่ะ หรือประกันแต่ท้องลูกไม่ได้ประกัน <laughs> เพิ่นว่าประกันท้องให้ว่าซั่น ประกันท้องแต่ว่าลูกก็ประกันอยู่ตรงเนาะ เท่าไหร่ราคาเพิ่น หมื่นหกพันเนาะ นี่พี่น้อง ลูกแม่อย่างดีแม่กับแม่ในท้องก็มีลูกอีก อาจจะเป็นตัวแม่อยู่เนาะข้างในท้องเลยเนาะ เพิ่นว่าหมื่นหกพันเบอร์ใดล่ะเขาโทรมาเบอร์ใดบัดนี้
แม่เอาจอยเอาเบอร์แม่
เบอร์ใด
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
สามศูนย์ห้าสี่
สามศูนย์ห้าสี่แล้วพี่น้องเด้อห้อยยังก็
ห้อยจอยบ้านเสื่อม
จอยบ้านเสื่อมพี่น้องผู้ใดอยากได้เลี้ยงนะโทรมาเลยพี่น้องไปส่งบ่นี่
ส่ง
ส่งบางร้อยโลเนาะ เพิ่นว่าร้อยส่งร้อยโล ห้อยจอย บ่อ้วนจักเทีย เพราะว่าซื้อจอย <laughs> ห้อยอากาศมีสายาหลายเด้ นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้องเป็นแม่ลูก อืม
เอ้ยได้เจ้าของอะไรอยู่
แม่สาวบ่หรือแม่แม่ลูก
เดี๋ยวเจ้าของอยู่
เพิ่นบ่
นั่นแหละเจ้าของวัว
โอ้ขายแล้วบ่หัวหน้านี่ ป้าดเลยมันยังมาใหญ่แท้ มันมันม่านบ่นี่
ม่านครับ
โอ้ม่านพี่น้องเป็นงัวเลย ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสามตัวนะ
โอ้ลูกสามในท้อง ป้าดพี่น้องบอกใหญ่หนึ่ง สูงร้อยสี่สิบร้อยห้าสี่สิบกว่าเลยเนาะ
ผมของเก้าสิบเก้า
เปิดไปหลายในราคาเพิ่น
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพี่น้องเป็นงัวหลี่ เป็นว่าม่านทองทองบางไงหนึ่ง สามหมื่นเก้าราคาต่อรองได้เนาะมาจากตัวละหมื่นนี่
มาซ่องตัว
ขายแล้วไป
ได้ตัว
โอ้ขายตัวเดียวตัวนี้เนาะ สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดถามหาเล่พี่น้องนี่ ตัวบักไงเลยราคาสามสิบเก้าแต่ว่าม่านทองเนาะเด้อพี่น้อง มันออกลูกสะก่อนยังขุนขุนได้เด้เนาะ
อะไรครับ
ขุนได้พี่น้องมันออกลูกสะก่อนยังขุนแม่มันพี่น้อง แควเต็มแล้วไปนี่
เต็มแล้วออกแล้วลูกสร้างนี้เพิ่มเต็ม
โอ้ลูกสามลูกสามพี่น้อง ราคาสามหมื่นเก้าราคาห้องต่อรองได้เนาะของห้อยหยังเนาะ
ไว้สั้นครับ
ห้อยสังเบอร์ติดต่อมีบ่
มีครับศูนย์หกสอง
ศูนย์ ศูนย์หกสอง
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเก้าสามสาม
ห้าเก้าสามสามห้อยสังเนาะทางใดละบ้านเฮา
โพนสวรรค์ครับ
โพนสวรรค์พี่น้องผู้ใดต้องการเล่เด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาสอบถามเอาได้พี่น้อง แม่บางใหญ่เลยพี่น้องสำหรับสายเล่สายคุณ สายเล่
มันท้ายคลิป
เป็นแม่สาวปะ
แม่สาวครับแม่สาว
ยังผสมไหมเนาะ
ยังยังยัง
แม่สาวพี่น้อง
นักลื่นมันออก
เป็นว่ามันสิเริ่มเป็นสัตว์แล้วล่ะขุนใดเลยเนาะ
ได้ครับได้
ขุนใดพี่น้อง
ปั่นไม่บรรทัด
อืมข้อซื้อพี่น้อง เป็นเล่ นี่พี่น้องไข่บางใหญ่หนาๆเลย สูงเท่าไหร่ความสูง
ยันร้อยห้าสิบ
ฮอดอยู่บ่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง ราคาอยู่ที่ เปิดไว้
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันพี่น้องราคาห้องไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
สองร้อยกิโล
ราคาราคานี่ต่อได้ราคาห้องพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้เขาคุณก็โทรมาสอบถามมึงราคาห้องไว้เศร้าหาราคาต่อได้เนาะ
ครับตัวไหนตัว
มาจากตัวละมือนี่
ไม่นี่หัดกาย หนึ่งสอง
โอ้ขายหมดแล้วเหลือตัวเดียวนี่
กายสี่ยังสาม
นี่
อันนี้ยังหนึ่ง
โอ้นี่พี่น้องอันนี้เศร้าเศร้าหาเนาะ
เก้าห้าครับ
ราคาห้องไว้พี่น้องไม่อีกแม่ลูกกับแม่น
แม่ลูกอันนี้หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดอันนี้งัวไทยงัวลาดบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้องลูกจักตัวแล้ว
ลูกสามครับ
ลูกสามแล้วบ่
สามตัว
เพิ่นว่าลูกสามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวแม่บ่ล่ะ โอ้ลูกแม่ตัว ลูกแม่อย่างดีพี่น้อง ลูกแม่ลูกตัวที่สามราคาอยู่ที่
หมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพันราคานี่ห้องไว้เนาะ ราคาห้องต่อรองได้พี่น้อง เบอร์ติดต่อเข้าเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
หนึ่งสี่แปดสี่
หนึ่งสี่แปดสี่เดี๋ยวพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง มีแม่นี่แม่ลูกนี่กับแม่เล่นั่นแหละพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอา ลูกตัวผู้เนาะลูกแรกมันบ่ เป็นว่าลูกแรกนี่พี่น้องแดงดีปันยังพี่น้องคุณนะ แดงเพิ่งแม่เพิ่งลูกลูกแม่หรือลูกเถิกเหรอ โอ้ลูกเถิกลูกเถิกจ้างดีพี่น้อง พอพันแม่มันมีตำหนิบ่นี่
เขาว่าต้องเขาว่าตรงนี้อย่างแล้ว
บ่มีหยังเนาะ เพิ่นว่าตำหนิบ่มีเด้อพี่น้อง เป็นแม่ลูกราคาเท่าไหร่ล่ะ
เปิดได้เศร้าหนึ่งครับ
สองหมื่นนี่เนาะ นี่พี่น้องลูกแดงๆเลยราคาสองหมื่น ราคานี่ยังต่อได้อีกเดี๋ยวส่งบ่สองหมื่นนี่
ว้ายคำไก่กับผสม
โอ้เนาะ
มันรถบดีรถมันห้าง
รถไปบ่ไกลเนาะเพิ่นว่ารถแล่นไปไกลบ่ได้พี่น้องรถบ่ค่อยดี ราคาสองหมื่นนี่มาเอาเอาเนาะมาเอา อันวางสิบโลซาโลนี่ส่งให้อยู่
แมนคำซ้ำนี่
นี่พี่น้องของหอยเริ่มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
สามห้าห้าสอง
สามห้าห้าสองพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้อง เป็นงัวแม่ลูกงัวเลี้ยงพี่น้องแม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกลูกแรกบ่ งัวลูกแรกพี่น้องลูกแรก ลูกแม่ย่างดีพี่น้อง แม่คนนี้สูงร้อยสามเด้อเนาะร้อยสามสิบบวกบวกอยู่พี่น้อง อืมเป็นงัวลูกตัวแม่แต่ว่าเป็นงัวเป็นว่า ลูกแรกว่าซะ นี่พี่น้อง ราคาเปิดไว้หลายเป็นไรล่ะ
ได้หลายอยู่
ราคาเท่าไหร่ก็
เจ้าสอง
โอ้เศร้า เพิ่นว่าเศร้าสองห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า เศร้าสองห้าร้อย ราคานี่ต่อรองเลยเนาะ เอาห้อยหยังล่ะซื้อ ห้อยเต้เนาะ เศร้าสอง ราคาเพิ่นว่าราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดอยากได้สนใจอยากได้งัวเลี้ยงโทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง เป็นแม่ลูกพี่น้องแม่ลูก ราคาสองหมื่นสองพันนี่เพิ่นว่าราคาต่อได้พี่น้อง